รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu Mu 7 Choice
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ Dr.Smith ครับวันนี้สถานที่อาจจะแปลกตาไปสักหน่อยนะครับเพราะผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ ราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองครับ สาเหตุที่ผมต้องมาที่นี่เนี่ยนะครับเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นนักร้องสาวผิวเข้มนะครับมากความสามารถเจ้าของเพลงฮิตสุดๆตอนนี้ Good Boy ครับ
ไม่ต้องมีคำอธิบาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 ก็รู้
โอ้โหเห็นร้องเก่งเต้นเก่งแบบนี้นะครับน้องเขาก็เล่นกีฬาเก่งไม่แพ้กันครับแถมยังมีคุณแม่เนี่ยนะครับเป็นดีกรีนะครับถึงอดีตนักวิ่งลมกรดทีมชาติไทยเลยทีเดียวล่ะครับเราไปคุยกับเธอเลยดีกว่านะครับ
สวัสดีค่ะพี่โอ๊คสวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับน้องตาตั้นนี่นะครับเจ้าของเพลง Good Boy นะครับที่ฮิตสุดๆตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับซิงเกิลนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ผลตอบรับจากทุกคนดีมากๆเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะซิงเกิลก็เริ่มติดชาร์ตในหลายๆชาร์ตแล้วด้วยค่ะ
โอ้นะพี่โอก็ตามดูอยู่เยี่ยมไปเลยครับน้องตาตั้นนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มุ่งมั่นมากแล้วก็มีความสามารถหลากหลายทั้งเรื่องการร้องการเต้นแล้วก็การกีฬาด้วยพี่โอ๊คเชื่อเลยแหละครับว่าวันนี้เนี่ยนะน้องตาตั้นจะมีข้อมูลดีๆนะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตัวเองการเล่นกีฬาและที่สำคัญการดูแลรูปร่างมาฝากน้องๆทางบ้านแน่นอนเดี๋ยวเรามาที่พิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติทั้งทีนะครับเรามาเดินชมนะแล้วก็พูดคุยกันไปเรื่อยดีกว่านะครับเชิญเลยครับตามมาเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้มาดูพิพิธภัณฑ์กันด้วยนะวันนี้นะเคยมาที่นี่ไหมครับตาตั้น
ใช่ค่ะ ก็นานแล้วค่ะเคยมานานแล้วค่ะใช่ค่ะ
นานแล้วเรา ต้องพาพี่โอ๊คทัวร์ชมหน่อยละ นะครับ
ได้เลยค่ะ
จริงๆน้องตาตั้นเนี่ยนะครับนอกจากจะร้องเก่งแล้วก็เต้นเก่งที่บอกไปแล้วยังเป็นนักกีฬาคนหนึ่งเลยล่ะนะครับเล่าให้ฟังนิดนึงสิครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยเล่นกีฬาอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะก็คือตั้งแต่ตอน5ขวบก็มีแววเป็นนักว่ายน้ำค่ะ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นก็มาเล่นเทนนิสค่ะพอดีคุณพ่อคุณแม่อยากดูแบบว่าหนูเล่นแกรนด์สแลมอะไรประมาณนั้นใช่ค่ะ
ครับ โอ้อย่างนั้นเลยเหรอตอนนั้นก็ต้องยุคของ
พี่แทมมี่ใช
คุณแทมมี่ใช่ไหม่
ค่ะใช่ก็ถือว่าเป็นไอดอลเลยตอนนั้นแต่ว่าแมตช์แข่งดันไม่ตรงกับเวลาเรียนของหนูด้วยก็เลยไม่ได้แข่งค่ะก็ย้ายไป
กำลังดังเลย อืม
เล่นกีฬาอย่างอื่นแทนก็คือเป็นเล่นวอลเลย์บอลแทนค่ะ
ครับครับ วันนี้จริงจังมากนะเนี่ยพอไม่ได้แข่งเธอเปลี่ยนเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะเหมือนกับว่าที่โรงเรียนรับสมัครค่ะก็เริ่มฝึกกับเพื่อนๆจนได้แชมป์ระหว่างโรงเรียนนานาชาติมา3สมัยด้วยกันค่ะใช่ค่ะ
ครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยนะพี่โอว่าเป็นกีฬาที่ยากเหมือนกันนะครับพี่โอ๊คเนี่ยตกหมดเลย
อืม
<laughs> ตอนเรียน วอลเลย์บอลนี่ไม่เคยโดนลูกเลยทำไงถึงเล่นกีฬาเก่งแบบนี้ครับเนี่ย
อืม ก็อาจจะเป็นเพราะว่าใช้เวลาฝึกฝนด้วยค่ะแล้วก็มีคุณแม่ค่ะคอย train ด้วย
ต้องให้เวลาเนาะ และแน่นอนนะครับไม่ใช่แค่การเล่นกีฬาอย่างเดียวการร้องเนี่ยน้องตาตั้นก็มีพรสวรรค์ไม่แพ้กันเลยใช่ไหม
อืม ค่ะใช่ค่ะ
ได้ยินมาว่าสมัยที่เรียนอยู่เนี่ยนะครับตอนเป็นนักเรียนเนี่ยมีการไปเป็นตัวแทนประกวดร้องเพลงด้วย
ก็คือจริงๆแล้วหนูเริ่มเรียนร้องเพลงตั้งแต่7-8ขวบจนอายุ12ค่ะโรงเรียนก็เลยส่งให้เป็นตัวแทนโรงเรียนไปประกวดร้องเพลงระหว่างโรงเรียนนานาชาติด้วยกันค่ะ
ครับ อยากให้ร้องให้ฟังนิดนึงครับเพลงอะไรครับ
My Heart Will Go On ค่ะ
โอ้โห
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอ sample ให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ ค่ะ Every night in my dreams I see you, I feel you. That is how I know you go on.
โอ
ขอบคุณค่ะ
้ ขนลุกถึงคอเลยอ่ะโอ้โหร้องเพลงเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ตอนนี้มาเป็นนักร้องแล้วแน่นอนว่าก่อนจะมาเป็นนักร้องได้เนี่ยต้องมีการออดิชั่นใช่ไหมพี่โอก็เคยผ่าน่จุดนั้นมาก่อนนะของน้องตาตั้นนี่เป็นไงบ้างเล่าให้พี่โอฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ใช ค่ะ ก็คือจะเป็นโครงการ G Junior ค่ะที่เป็นโครงการที่เฟ้นหาศิลปินฝึกหัดหน้าใหม่ของแกรมมี่
รุ่นเด็ก โอ้โหตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะครับตอนที่มาออดิชั่น
ก็ประมาณ16ค่ะ
การออดิชั่นก็คือการทดสอบเสียงเนี่ยนะครับเพื่อจะคัดเลือกศิลปินนั่นเองเนี่ยมันไม่ได้มีแต่คำชมแน่ๆ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหม มันต้องมีทั้งการคอมเมนต์อะไรสารพัดมากมายนะครับน้องตาตั้นตอนนั้นโดนเรื่องอะไรบ้างไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็มีทั้งร้องแล้วก็รวมถึงเรื่องน้ำหนักค่ะ
เขาคอมเมนต์อะไรบ้างเรื่องน้ำหนัก
ทางคุณครูแล้วก็ทางกรรมการหลายๆท่านค่ะก็เหมือนกับลงความเห็นกันว่า ลองไปลดน้ำหนักดูให้หน่อยได้ไหมสัก 10กิโล
ครับ 10 กิโลแล้วทำยังไงอะครับตอนนั้นหนักเท่าไหร่
ตอนนั้นหนัก60ค่ะ
ที่บอกว่าลดไป10 กว่ากิโลตอนนั้นใช้เวลานานไหมครับ
จริงๆแล้วคือทาง G Junior ไม่ได้กำหนดเวลามาให้ค่ะแต่ว่าพอผ่านเข้าไปปุ๊บถึงรอบ50คนก็มีเวลาอยู่ประมาณ3อาทิตย์ค่ะตอนนั้นก็ลด
ครับ ครับผม
เหลือประมาณ55-56ค่ะก็คือลดไปประมาณ5กิโลค่ะ
โอ้โห 3 สัปดาห์ลดไปถึง5 กิโลนะครับขอพี่ถามตรงๆได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
น้องตาตั้นไปใช้ตัวช่วยอะไรหรือเปล่า ยา ลดน้ำหนักหรือว่าเครื่องมืออุปกรณ์อะไรมีบ้างไหม
อื ม ไม่มีเลยค่ะใช้ตัวล้วนๆเลยค่ะคุณแม่ก็คือจะเป็นคนคอยดูให้คือคุณแม่เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะ
อยู่ที่นี่นะตัวเราเอง อ๋อครับ คุณแม่เป็นนักกีฬาทีมชาติด้วยอย่างที่เรารู้กัน่ดีนะครับวันนี้ดีเลยนะครับเดี๋ยวขอถามให้ละเอียดเลยแล้วกันเอาเรื่องรับประทานก่อนเลยเวลาเราจะควบคุมน้ำหนักเนี่ยครับให้สุขภาพยังแข็งแรงอยู่เนี่ยตอนนั้นตาตั้นใช้วิธีการรับประทานแบบไหน
ใช ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ก็คือคุณแม่จะให้ทานบ่อยๆค่ะแต่ว่าให้ทานน้อยๆค่ะ
ทานบ่อยๆ แต่ทาน
น
น้อยๆ
้อยๆค่ะทานบ่อยๆให้เราไม่รู้สึกหิวค่ะคือเหมือนกับทานให้พออิ่มพอเราเริ่มชินเนี่ยกระเพาะเราก็จะเริ่มเล็กลงเล็กลงเรื่อย
แล้วมีปัญหาอะไรไหมครับเรื่องแบบโรคกระเพาะปวดท้องอะไรไหม
ๆไม่มีเลยค่ะก็ค่ะ
ไม่มีเลยเราไม่ได้ปล่อยให้ร่างกายหิวไม่ได้ปล่อยให้ทรมานแต่เป็นการเลือกรับประทานอาหารแล้วก็ควบคุมที่ปริมาณนั่นเองนะชนิดอาหารล่ะครับน้องตาตั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆก็ทานปกติค่ะแต่ว่าคุณแม่จะดูว่าถ้าสมมุติเป็นของทอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะงดสมัยก่อนจะเป็นคนที่ชอบกินขนมก๊อบแก๊บตามประสาเด็กๆคือตอนนั้นก็คืองดเลยค่ะรวมถึงน้ำอัดลมด้วยแล้วก็
ครับ อ๋อ งดเลยเหรอครับ
น้ำหวานๆคือจะงดเลย
โอ้โหพี่โอ๊คเชื่อเลยนะครับว่าช่วงที่ปรับอาหารใหม่ๆเนี่ยต้องลำบากมากแน่ๆครับ
ลำบากมากค่ะแต่ว่าช่วงอาทิตย์แรกๆคุณแม่ก็จะไม่ให้ออกกำลังกายก่อนค่ะเหมือนกับว่าให้ตัวของหนูเองเนี่ยปรับสภาพร่างกายให้ชินกับทานอาหารแบบว่าทีละน้อยทีละน้อยก่อนแล้วก็พอเริ่มมาหลังๆเริ่มชินปุ๊บคุณแม่ก็จะให้ออกกำลังกายอย่างเต็มที่ค่ะ
อืมครับ ครับ ก็ค่อยๆเพิ่มค่อยๆปรับไป
ใช่ค่ะ
ไม่มีการหักโหมเกิดขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ครับ เดี๋ยวในช่วงหน้าเรามาติดตามกันนะครับว่าน้องตาตั้นแล้วก็คุณแม่ยังมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกครับ
Dr. Smith.